เฮียสันดานสันดานหลักแร้เฮียหลักแร้เฮียกันกากไอ้เฮีย
ครับสกอร์นำชิวทำไมชิวสกอร์กูนำกูชิวกูชิวทำไมกูชิว สกอร์กูนำเพราะว่ากูชิว
ตันตันตันอย่างที่กูบอกตันอย่างที่กูบอกบ้านอยู่ฝั่งนี้บ้านอยู่ฝั่งเดิมเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งเดิมมาบ้านอยู่ฝั่งเดิมบ้านอยู่ฝั่งเดิม
เฮียกูไอ้ว่าจะฝั่งเดิมเฮียมือไอ้สัตว์
ลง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  ลงลงรวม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 
ลงตรงกลางลงตรงกลาง เฮ้ยต่อตายต่อตายต่อตายดูไปหลังไฟไอ้ต่อตายดูไปหลังไฟ
ตายตายเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อน
เฮ้ยมาช่วยตรงกลาง มาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลาง ไม่มาตรงกลางมันเล่นตรงกลาง ตาย ตาย มันตายเอ้ยโอ้มันไปมูมันไปมูมันกลับไป อุ้มศพมึงอุ้มศพหน่อยมึงอุ้มศพหน่อย เฮ้ยยิงกูหน่อย มึงเล่นตรงกลางหน่อยมาเล่นตรงกลางหน่อยแล้วมาเล่นตรงกลางหน่อยมาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลาง มาเล่นตรงกลางเออมาเล่นตรงกลาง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 
ไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วมึงดูไฟมึงไหวแล้วมึง
มาเล่นตรงกลางโก้มาเล่นตรงกลาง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 
ตัดตังนี่กลับบ้าน
ตาย อุ้มมันไปอุ้มไปอุ้มไป
มันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวมันไม่ไหว
ไหวไหวไหวเราไหวเราไหวเราไหว
ไม่ไหวมันไม่ไหวมัน
เออสวยสวย
เชี่ยมันจะไม่หายเล่นมีนะเล่นมีนะไม่ไหวแล้วกลับไปได้ไหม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 
เฮ้ยกูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิงการลุกหน่อยการลุกหน่อย
What fuck
กลับบ้านหมดกลับบ้านเอาเลยกลับบ้านกลับบ้านเป็นมีด
ไม่ลุมตัวหลังกันเยอะจัดเลยอ่ะ
ผมเป็นซอมบี้ครับ ได้ยินไหมผมเป็นซอมบี้แทงหน่อยได้ไหมครับผมเป็นซอมบี้
กลับบ้านมางั้นกลับบ้านมางั้นกลับ
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
แทงหน่อยได้ไหมครับ
ยิน
เอาจ้า
อย่าดีอย่าดีเขาชมอยู่ อย่าดีอย่าดีตาย นี่อีกตัว
ได้ครับไม่ได้ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับตัวบั๊กใช่ไหม
ตามมาเลยครับตาม ไม่มึงกลับบ้านได้หมดกลับบ้านได้หมดกลับบ้านได้หมด
ไปกลางดันดันไม่ไหวครับปืน
กลับมาเดี๋ยวเราเกี่ยวกลับมากลับมากลับมาเดี๋ยวเราเกี่ยวเขามาจุ่มเขามาจุ่ม
มา
เล่นมีดเล่นมีด
ชิวจังชิวจัง
ปืนวนอยู่หลังบ้านเรา
ถอยอยู่ถอยอยู่
เฮ้ยสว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 ยมึงดันขึ้นมา
เล่นไปในโซนเล่นไปในโซนเพื่อเรา
โดนแล้วไอ้สัตว์โดนแล้วจับดิจับ
ไปจับปืนขวาหน่อยจับปืนขวาหน่อย
ตาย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 มันไม่ปั๊มยา เล่นเล่นมีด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 
หมดมาก็โดนหมดอ่ะ
เล่นมีดเล่นมีด จับ
ไหวไหวชิว
จับปืนขาดหน่อยจับปืนขาดหน่อย
กินแซ่บ
เอ้ยเปมาจุ่ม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 เขามาจุ่ม
เจอเปลี่ยนมีดเจอ
ไปอีกเยอะเฮีย
ตัวอีกตัวอีกตัว
เอออีกเยอะจริงสกอร์ที่ตามอ่ะ
นี่โง่โง่
นี่มาฟรีไอ้สัตว์
อีกเยอะจริงสกอร์ที่ตามอ่ะ
ไหว
ไหวแล้วไหวแล้ว
เลยไหวชิวเลย
เลยเลย นั่นน่ะนั่นน่ะจับดิจับดิ
พี่เทลยิมพีหมดวะ
อะไรวะพี่โดมตัวบักได้ไงวะกูงงว่ะ พี่โดมตัวบักได้ไงวะ
เคลียร์ยังเคลียร์ยังเพื่อน แดกไก่กัน
ไหนตัวไหนปากดีไว้
ไปเรียกเนื้อไปเลยดิมาดิ
เต็มมาดิ
อย่างที่พูดเลยสัตว์เฮียอย่างนิ่มทุย
ขอบคุณ follow มาด้วยนะครับ
เทลวางยังไงตรงนี้
ไม่ต้องวางไม่ต้องวาง
กูดิไอ้สัตว์ไอ้ควยโชว์โง่ไอ้
ไอ้มึงซ่อมรถแล้วก็ชนรถเอาดิ ไอ้เขารีตามมาคนนึงเขารีตามมาคนนึง
เอาชนรถออกชนรถออก
เขารีตามมาคนนึงเพื่อน
มารอเสิร์ฟหน่อยมารอ
ไม่รอคนลงก่อนพี่รอคนลงก่อนก็ได้
เดี๋ยวอุ้มให้ครับ เล่น
เสี่ยวช่วยเลยเย้ไอ้คุย
มึงสอนกูหน่อยดิรักสอนกูหน่อยดิ
ใครห่อพี่ใครห่อ
ไม่มีห่อ
ทำไมมีห่อ
รักแร้มึงทำอะไรวะรักแร้
เส้นรถเส้นรถ
ไว้ห่อมาแล้ว เอ้าซวยดิ
ศพเอ้ยเอารถ
อ้าว
เอารถมาใกล้ๆหน่อยเอารถมาใกล้ๆหน่อย
เอาเคสไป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 
ฟัง ไม่ฟังเอารถมาใกล้กูมีอาชีพหนึ่งลูกไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ มีอาชีพอยู่ไม่ต้องรีบ
เอาศพมาจอเอาศพมาจออุ้มคาตีนไว้เร็ว
เอารถมาใกล้
สอนกูอุ้มหน่อยดิไอ้เหี้ยขี้แอค
เออไม่ต้องตกใจ
ครับ
สอนกูอุ้มหน่อยดิไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
ครับพี่
แพ้ป้าแพ้ป้าแพ้ป้า
ครับพี่
แต่
อีผู้หญิงตัวไหนอีแก่หนังเหี่ยวตัวไหนวะ
ครับพี่ ครับพี่
ถือศพถือศพ
ครับพี่
ถือศพ เฮ้ยมาแล้วถือศพถือศพ
มันห่อ
ไอ้เหี้ยสันดานสันดานรักแร้เป็นอย่างนี้ได้เองไอ้สัตว์ เหี้ยแก๊งทุเรศ
ว่าหนังหน้าตึงกว่าแม่มันอีกนะไอ้เนี่ยผู้หญิงแก๊งผมเนี่ย
เหี้ยสันดานสันดานรักแร้เหี้ยรักแร้เหี้ยแก๊งกากไอ้เหี้ย
ครับ ครับ เฮ้ยใครข้างอะไรอ่ะ สกอร์นำชิวทำไมชิวสกอร์กูนำกูชิวกูชิวทำไมกูชิว สกอร์กูนำเพราะว่ากูชิว
เดี๋ยวได้แล้ว พูดอะไรวะ เว้ย มึงรู้ไหน กูมีอาชีพไม่ต้องรีบ พร้อมยังพร้อมยัง เอาเลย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  ครับผม ตรงๆไม่ต้องอ้อมครับผม ไปคุยกับผมหนึ่งนะ
โอ้ย กูว่า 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 เออ ชิลทำไมกูชิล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  แม่งคั่งอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ย คุยอะไร โหลกูขอฮารอนะไอ้เหี้ยนาว <laughs> ก็ไว้ก่อนเลยห้อยประคำมึงอะ